เราท้อได้แต่เราห้ามถอย เพราะถ้าเราหยุดสมัครปุ๊บเราจะไม่ได้มีวันนี้เลย
หลายคนไม่กล้าสมัครแอร์เพราะกลัว หรือหลายคนสมัครไปแล้วตกรอบแล้วไม่ได้ก็เลยถอดใจ แต่คนนี้นะคะเขาตกรอบ final แต่เขาไม่เคยถอดใจสุดท้ายเขาก็ได้เป็นแอร์ของกาตาร์และนี่คือน้องมัดหมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ มัดหมี่ค่ะ Qatar Airways ค่ะ
ตอนนั้นที่มัดหมี่ตกรอบ final อะเพราะอะไรถึงตกรอบ final อะ
เพราะความไม่มีสติค่ะ ตอนนั้นก็คือเหมือนเราเจอเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกนอย แล้วพอเจอเหตุการณ์นั้นอะเรารู้สึกเราไม่มีสติเลยในการตอบคำถาม ก็เลยคิดว่าสิ่งนั้นแหละค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้หนูตกรอบ
คือหมายความว่าพอไปถึงตรงนั้นกรรมการพูดอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเสีย self อะแล้วเราชักสีหน้าใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นความนอยของเรา แล้วก็ทำให้เราคิดคำตอบไม่ออกเลย เหมือนไม่มีสติด้วยตอนนั้นก็เลย ใช่ค่ะ
แล้วทำไมมัดหมี่เจ็บขนาดนั้นตก final มันเจ็บมากเลยนะทำไมมัดหมี่เจ็บขนาดนั้นอะแต่มัดหมี่ถึงกล้าที่จะสมัครต่อในรอบถัดไปทันที
เพราะว่าแอร์คือความฝันของหนู แล้วก็เป็นความฝันของหนูมาตั้งแต่เด็กค่ะ แล้วหนูคิดว่าถ้าหนูหยุดตรงนั้นน่ะ หนูคงไม่ได้มีปีกจนถึงทุกวันนี้ค่ะ แบบยังไม่ได้ความสำเร็จมาในถึงตอนนี้ ก็เลยคิดว่าคือเราท้อได้แต่เราห้ามถอย เพราะถ้าเราหยุดสมัครปุ๊บเราจะไม่ได้มีวันนี้เลย
นั่นหมายความว่าตอนนั้นที่หนูตกรอบอะหนูเอาความผิดพลาดนั้นกลับมาแก้เหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกความผิดพลาดอะค่ะที่หนูได้มาจากแต่ละสนามอะหนูคิดว่าตรงนี้แหละมันจะทำให้เราโต แล้วก็ให้เราเก่งขึ้น แล้วก็สำเร็จได้ค่ะ
ถามตรงๆวันนั้นที่ตั้งแต่ตกรอบ final อะหลังจากนั้นกลับมาแล้วแบบรู้สึกหน่อยไหมว่าเฮ้ยมันตกรอบไปแล้วแล้วไปครั้งนี้จะได้เหรออะคิดอย่างนั้นไหม
ไม่น้อยค่ะ หนูคิดว่าหนูมั่นใจว่าสักวันหนึ่งอะหนูจะต้องทำได้ แล้วมันก็ได้จริงๆ เราแค่เรียนรู้จากสิ่งที่เราผิดพลาดแค่นั้นเลยค่ะ
ใครๆหลายคนอยากอยู่สายการบินกาตาร์
ใช่
คือพอบอกกาตาร์เปิดปั๊บทุกคนแบบเฮ้ยฉันต้องกรูไปสมัครมันมีคิดว่าการจะได้เป็นแอร์กาตาร์มันยากไหม
ไม่ยากค่ะ แค่เรามี passion แล้วก็มีความตั้งใจ เชื่อมั่นว่าเราทำได้ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมเขาถึงคัดคนออกเยอะมากอะในรอบแรกอะเพราะอะไร
ได้เทคนิคจากครูฝ้ายหลาย ๆ อย่างค่ะ เทคนิคที่ทำยังไงให้กรรมการเห็นรอบแรกปุ๊บเขาชอบเรา เขาแบบว้าวกับสิ่งที่เราเป็น แต่ว่าเราต้องไม่ทิ้งความเป็นตัวของตัวเราเองค่ะ
บอกได้ไหมบอกฟรีๆเลยได้ไหมว่าไอ้ที่ว่าว้าวเทคนิคที่ครูให้มันคืออะไรอยากให้คนอื่นได้บ้าง
มันอยู่ที่ mindset ของเราค่ะ ครูฝ้ายบอกเสมอว่าให้เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราอะทำได้แรง positive energy ของเราเนี่ยแหละ มันจะทำให้เราแบบส่งแรงมาให้กรรมการเห็นแล้วให้กรรมการประทับใจเราค่ะ ในรอบแรก
ครูฝ้ายเคยสอนให้กลัวไหม
ไม่ค่ะ ไม่เคย ครูฝ้ายแบบสอนให้เราเชื่อมั่นในตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ
คนที่มี logic ที่บอกว่าเฮ้ยกลัวกรรมการตื่นเต้นน่ะหนูอยากจะบอกเขายังไงให้มันขจัดสิ่งนี้ออกไปอ่ะ
ค่ะ ให้คิดเสมอว่ากรรมการอะเป็นเหมือน เพื่อนแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานของเราอะค่ะเราจะขจัดความกลัวนี้ได้เลยถ้าเกิดว่าคุณคิดว่ากรรมการอะเป็นกรรมการจริงๆอะคุณจะเหมือนมีความคมมันมีความกดดันเพราะฉะนั้นให้คิดว่าเขาว่าเป็นเพื่อนเหมือนที่ครูฝ้ายบอกเลยแล้วเขาจะรักแล้วก็ชอบเราค่ะ
ตั้งแต่หนูแบบรู้ตัวว่าหนูได้อะเนาะพอเปิดเมลมาแล้ว status เปลี่ยนใช่ป่ะ
ค่ะ
หนูรู้สึกไงมั่งกับความสำเร็จเนี้ย
แน่นอนว่ามันต้องดีใจค่ะครูแล้วก็แบบ มันเหมือนเป็นเหมือนฝันเป็นเหมือนฝันที่แบบหนูพยายามมาหลายๆรอบแล้วแต่มันไม่สำเร็จแล้วมันมีวันเนี้ยมันเหมือนแบบคือทุกอย่างมันพร้อมสำหรับมันให้กับหนูแล้วอะหนูก็เลยแบบรู้สึกดีใจมากๆค่ะ
Passion อะไรของหนูที่ทำให้หนูอยากเป็นแอร์
หนูแค่รู้สึกว่าหนูชอบหนูรักในสิ่งเนี้ยหนูแค่เห็นเขาปุ๊บหนูมีความสุขหนูไปทุกสนามอะหนูไม่เคยมีความกดดันแบบอะไรเลยหนูแค่แบบอยู่ตรงนี้แล้วทำไมหนูมีความสุขขนาดเนี้ยหนูก็แค่แบบเออชอบมันจริงๆอะค่ะบอกไม่ได้ passion ของหนูคือสิ่งที่อยู่ข้างในแล้วก็ชอบแล้วก็รักมันจริงๆ
เรารู้สึกไงมั่งที่จากนี้ต่อไปหนูจะเป็นคนที่ได้รายได้เดือนละหลักแสนน่ะรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกแบบดีใจที่ได้แบ่งเบาหนูอยากเอาตรงเนี้ยค่ะไปช่วยครอบครัวหนูแล้วก็ เหมือนเป็นเสาหลักของบ้านมันรู้สึกโล่งเหมือนกันค่ะแบบให้ครอบครัวหนูแบบได้พักผ่อนอะไรเงี้ยไม่ต้องเหนื่อยแล้วก็มีความสุขในการไปเที่ยว
หนูอยากจะฝากอะไรถึงคนทางบ้านที่เขาอยากจะเป็นแอร์กาตาร์อยากเป็นแอร์สายแขกอยากใส่หมวกเบอร์กันดีบ้าง
ค่ะก็ไม่อยากให้ทุกคนท้อนะคะไม่ว่าจะเจอความผิดพลาดมาแค่ไหนอยากให้ทุกคนลุกขึ้นสู้แล้วก็หนูเชื่อว่าสักวันอ่ะมันจะเป็นวันของทุกคนเองเอาสิ่งตรงนั้นอ่ะอย่างที่บอกว่าเอาสิ่งตรงนั้นมาเรียนรู้มาเป็นประสบการณ์ของเราเพื่อให้เรามีวันนี้ได้ค่ะ
สู้ๆนะคะ